หลังวิกฤตอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ คนไทยจำนวนมากประสบชะตากรรมเดียวกัน ธุรกิจที่ลงทุนไปนับล้านล้านล้วนพบกับความเสียหาย หนึ่งในนั้นคือโรงงานอิชิตันของคุณ Tan อิชิตัน มีคนตั้งคำถามอยู่เสมอว่า ความเสียหายจะทำให้คุณ Tan รู้สึกอย่างไร สูญเสียกำลังใจแค่ไหน ที่สำคัญเราจะได้เห็นคุณ Tan และอิชิตันกลับมาได้หรือไม่ และเมื่อไหร่
ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมและอิชิตันกลับมาสานต่อภารกิจตามคำมั่นสัญญาครับ